เลย นะ แล้ว มันก็มีความ
ถ้ามีวินัยอะ ค่ะ
ใช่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 
เชิญค่ะ
เพราะว่าแม่หนุ่มคิดแบบที่คุณเข่งมากก็คือบอกว่าถ้าเราอยากได้แรงขึ้นมาเราต้องออกแรงแม่หนุ่มคิดงั้นเนาะต้องออกแรงมีทางเดียวเลย
อ๋อ
แล้วได้แรงขึ้นมาต้องออกแรง แม่หนุ่มไม่ท้อที่จะ หัดนั่งหัดยืนหัดเดินใหม่เนาะ วิธีที่เจะหนูพอยืนได้เจะหนูใช้มือจับไอ้เสาข้างเตียงที่เขาตีไว้ให้นะเอาไม้มาตีให้เราฝึกไง เราบอกเขาว่าให้ตีให้ทีเพื่อเราจะได้พยุงตัวได้ก็ยืนแล้วใช้วิธีหมุนตัว
ค่ะ
ได้หมุนตัวฮะหมุนไปหมุนมาเงี้ยไปหมุนมาเงี้ย300 ครั้งทุกครั้งที่เราเริ่มทำแล้วทำเวลาเป็นปีๆนะจนมันมีแรง
อ๋อ
มันมีแรง ได้การขยับเนี้ยมันจะทำให้คือจริงๆศูนย์กลางของก็คือหลังกระดูกสันหลังเนาะแล้วก็ช่วงกลางเนี่ยมันเป็น เรื่องใหญ่ ช่วยได้มันก็หมุนได้ค่ะหมุนยืนหมุนนี่ค่ะตลอด ทำจนมันค่อยๆมีแรงขาเขืออะไรก็ใช้โลกนะช่วย นะนี่หนูมีหลักว่าใช้มือข้างดี
อ๋อ
ช่วยข้างที่เสียเขาไงนะข้างดีช่วยข้างเสียนั่นทำอย่างนั้นค่ะ นะ และที่สำ